วางไมค์หันหลังให้กับวงการค่ะ เชื่อว่าแฟนในยุค 80 ถึง 90 ยังคงไม่มีใครไม่รู้จักนะคะสำหรับเจ้าของเพลงในตำนาน อย่างกอบกิจทับทิมนั่นเองสำหรับเจ้าตัวแล้วชื่อเล่นว่ากอค่ะ เป็นชาวกรุงเทพเกิดวันที่ 25 มกราคม นักร้องแห่งวงฟองสบู่ ผลงานเพลงที่ทั้งคู่หลายคนเองจำได้นั่นก็คือ หนุ่มเง่าสาวงอนค่ะ เข้าวงการจากการชักชวนของผู้จัดอย่างวง Innocent ก่อนจะมาดังในตอนที่ได้ร้องร่วมกันนั่นเอง ซึ่งตอนนั้นก็ร้องในกลุ่มนักร้อง 18 กะรัตนะคะ หลายต่อหลายเพลงของ 18 กะรัตก็ยังคงโด่งดังและได้รับความนิยมมาจนถึงปัจจุบัน เคยขึ้นร้องเพลงในเวทีเจ็ดสีคอนเสิร์ตเคียงคู่กับนักร้องดังมากมายที่โด่งดังและเป็นที่รู้จัก นั่นก็คือกระต่ายตาชนค่ะ และก็ใจเธอใจฉันเมื่อปี 2014 ได้ทราบว่าคุณก้อก็ได้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ในย่านติวานนท์ชื่อร้านโกเฮง 2498 เป็นการซื้อธุรกิจแฟรนไชส์โกเฮง 2498 เนื่องจากว่าคุณก้อเองเนี่ยเป็นผู้ที่ชื่นชอบการรับประทานก๋วยเตี๋ยวอย่างมาก และก็เคยคิดที่อยากจะมีร้านเป็นของตัวเองนั่นเองค่ะ โดยคุณก้อเองบอกว่าเริ่มจากการที่เป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวเรือมาก ประมาณว่าเห็นที่ไหนไม่ได้ก็จะต้องแวะชิม จนมาติดใจรสชาติของโกเฮง 1498 เป็นแบรนด์ดังเจ้าเก่าอยู่ที่จังหวัดลพบุรี ก็มาดังในย่านรังสิต ซึ่งคุณก็รู้สึกว่ารสชาติเนี่ยกำลังดี เส้นก็นุ่ม น้ำก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องปรุงเลย ที่สำคัญเป็นสูตรโบราณ ใส่มะระสด ส่วนลูกชิ้นเองก็เป็นเนื้อหมูล้วนๆ หากใครชอบความกรุบของเอ็นหมู คุณก็แนะนำว่าลูกชิ้นปิ้งเอ็นหมูตอนนี้กำลังได้รับความนิยมจากลูกค้าเป็นอย่างมาก และคุณก็ตั้งใจให้มีความเป็นเอกลักษณ์แหมต้องบอกว่าธุรกิจเองเนี่ยก็ไปได้สวยมากเลยละค่ะ เป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ